เรื่องน่ารู้ของกบ เด็กๆรู้คำตอบหรือยังคะ ว่าทำไมเจ้ากบจึงชอบร้องอบอบหลังฝนตก คำตอบอาจจะเกี่ยวกับการที่มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ได้นะคะ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีช่วงชีวิตที่เป็นไข่และลูกอ๊อดอาศัยอยู่ในน้ำ เมื่อโตเต็มวัยแล้วจึงขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก แต่ก็ยังชอบอยู่ในที่ชื้นแฉะ ดังนั้นถ้าอากาศแล้งมากๆ กบจะขุดรูอยู่ใต้ดินที่มีความชื้น หรือที่เรียกกันว่า กบจำศีล ในช่วงนี้กบจะหายใจทางผิวหนังเพื่อประหยัดพลังงาน ทำให้ไม่ต้องกินอาหารได้ถึง 3 เดือน รอจนกระทั่งเข้าสู่ฤดูฝน กบจึงออกมาจากรูใต้ดินและส่งเสียงร้องอบอบไปทั่ว จากนั้นมันก็หาอาหารจำพวกแมลง จับคู่ และเริ่มวางไข่ในน้ำ เริ่มต้นวงจรชีวิตของกบต่อไปค่ะ